ทาทิยาม่าอยู่ห่างจากใจกลางกรุงโตเกียวประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร บริเวณนี้มีความลึกประมาณ ยี่สิบ เมตร พวกมันว่ายน้ำผ่านรอยแยกบริเวณนี้ มันมาแล้วหนึ่งตัว มันมีลำตัวยาวประมาณหนึ่งเมตรคล้ายงู มีปลาไหลมอเร่ประมาณสองร้อยชนิดทั่วโลก ในทาทิยาม่ามักพบเห็นแค่สามชนิด ปลาไหลมอสมอเร่มีฟันแหลมคมกัดอย่างรุนแรง นี่คือปลาไหลดราก้อนมอเร่ มันเป็นตัวที่ดุร้ายกว่าตัวอื่นๆ และนี่คือปลาไหลคิดาโกะมอเร่ มันใหญ่ที่สุดในสามชนิด พวกมันยังมีมากที่สุดอีกด้วย เนื่องจากเป็นที่ที่ได้รับความนิยมของปลาจึงเกิดการแข่งแย่งกันเป็นปกติ เมื่อพวกมันอารมณ์ไม่ดี การแข่งแย่งมักจะบานปลายนำสู่การต่อสู้อย่างจริงจัง ปลาไหลมอเร่กำลังว่ายน้ำออกจากแนวหิน มันมีลำตัวยาว ลำตัวมันเมื่อแล่นผ่านน้ำจะเหมือนงู มันกำลังมองหาอาหาร มันพบปูที่ซ่อนอยู่ภายในรอยแยก ปูเป็นอาหารที่ชื่นชอบของมัน กุ้งเป็นส่วนหนึ่งของอาหารของพวกมัน พวกมันกินสัตว์ขนาดเล็กที่พบในรอยแยก ปลาไหลคิดาโกมอเร่มีปากแหลม เหมาะสำหรับการจับเหยื่อที่ซ่อนอยู่ในที่แคบ การประมงเป็นอุตสาหกรรมสำคัญในทาทิยามา เมื่อปลาติดอยู่ในตาข่ายเช่นปลาทู มันจะตายเพราะพวกมันไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ เมื่อตาข่ายขยับปลาก็หล่นและจมลง นี่คืองานเลี้ยงสังสรรค์สำหรับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ด้านล่าง ปลาบางตัวที่กำลังหาอาหารก็จะมาหาปลาทูที่ตายแล้ว ปลาไหลมอเร่เข้าร่วมในโอกาสทองนี้ กลุ่มปลาไหลมอเร่เริ่มต่อสู้กันเพื่อแย่งปลาทู ไม่มีการแบ่งปันกัน มันจะกินเหยื่อของมันในแบบที่ไม่เหมือนใคร มันม้วนตัวรอบปลาทูและฉีกเอาคอออก ลองมาดูอีกครั้ง มันม้วนหางของมันในทันที ปลาไหลมอเร่บิดตัวของมันเหมือนเชือกและผูกปม ตอนนี้หัวของปลาทูยังไม่ได้ถูกแยกออกจากร่างกาย จากนั้นปลาไหลมอเร่จะม้วนรอบและกระชับแน่น ซึ่งจะฉีกคอให้ขาดทำให้กินได้ง่ายขึ้น นี่เป็นอีกทางหนึ่งที่ปลาไหล ภาพแสดงกระดูกกะโหลกศีรษะและถุงลม ส่วนที่เคลื่อนที่เป็นส่วนหัว และส่วนที่เป็นสีขาวคือถุงลม สิ่งที่อยู่ในลำคอขยับขึ้นลง เป็นโครงสร้างรูปตัวยู ที่ด้านซ้ายของกรามล่าง มีลักษณะคล้ายปากเปิดและปิด ตัวอย่างโครงกระดูกของปลาไหลมอเร่เผยให้เห็นกระดูกกราม ชุดของกระดูกแปลกๆ มีลักษณะเหมือนปาก ปลาไหลมอเร่บีบหัวของมันให้เล็กลงเพื่อจับเหยื่อ เพื่อกลืนเหยื่อขนาดใหญ่ของมัน มันต้องเปิดปากของมันให้กว้างมากๆ มันเป็นเรื่องที่ยากในพื้นที่แคบๆ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าปลาไหลมอเร่พัฒนาชุดขากรรไกรที่สองเพื่อให้พวกมันสามารถกลืนเหยื่อได้แม้กระทั่งในพื้นที่ขนาดเล็ก ด้วย เหตุผลที่พวกมันสามารถกินสิ่งต่างๆเช่นปลาทูขนาดใหญ่นี้ได้นั่นคือปากที่สองของพวกมันที่ดึงอาหารเข้าไปด้านในลำคอของพวกมัน ที่นี่ปลาไหลมอเร่กลืนกินปลาหมึกขนาดใหญ่หมดทั้งตัว ปลาไหลคิดาโกะมอเร่ได้ น่าประหลาดใจที่พวกมันอยู่ห่างจากริมน้ำ อะไรที่ทำให้พวกมันต้องมาที่นี่ นี่ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มีการพบเห็นปลาไหลคิดาโกะมอเร่บนบก พวกมันสามารถคลานบนบกได้อย่างไร ความลับอยู่ที่ผิวหนังของพวกมัน ผิวหนังจะหนาและแข็งซึ่งช่วยปกป้องพวกมันจากการเสียดสีกับพื้นผิวที่ขรุขระ ประสาทสัมผัสทางกลิ่น ให้สังเกตสองหลอดที่ยื่นออกมาจากจมูกของปลาไหลตัวนี้ นี่คืออวัยวะที่คล้ายจมูก เมื่อปลากระตักถูกซัดขึ้นพวกมันจะผลิตของเหลวที่มีกลิ่นเหม็นคิดาโกมอเร่สามารถสัมผัสได้จากก้นทะเล คิดาโกมอเร่สามารถจับกลิ่นของปลาอื่นๆได้หรือเปล่า มีเพียงผ้าขนหนูหนึ่งผืนจากสองผืนที่มีกลิ่นเหมือนปลา ผ้าเช็ดตัวด้านซ้ายมีกลิ่นคาวปลา ปลาไหลคิดาโกมอเร่ให้ความสนใจ นี่แสดงให้เห็นว่าปลาไหลมอเร่มีประสาทสัมผัสทางด้านกลิ่นที่ดี ในทางกลับกันไม่มีปลาไหลมอเร่สักตัวไปที่ผ้าไม่มีกลิ่น มอเร่เป็นที่ทราบกันดีว่ามีการรับกลิ่นได้ดีที่สุดในบรรดาปลา พวกมันมีเซลล์จมูกจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านเซลล์ซึ่งรับกลิ่นได้ไกลเกินกว่ามนุษย์และปลาชนิดอื่นๆ พวกมันสามารถตรวจจับกลิ่นเล็กๆน้อยๆที่สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆไม่สามารถสังเกตเห็น ไม่เพียงแค่นั้นมันยังสามารถหายใจผ่านผิวหนังได้ ทั้งสองปัจจัยช่วยพวกมันสามารถหาอาหารได้ง่าย และถ้าจำเป็นยังย้ายไปหากินบนบกได้อีกด้วย ในช่วงกลางฤดูร้อนปลาไหลมอเร่เข้าสู่เทศกาลแห่งความรัก ปลาไหลที่จับคู่กันสามารถมองเห็นได้ทุกที่รอบๆทะเลในช่วงฤดูนี้ ขาวด้านบนเป็นตัวเมียที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวผู้ ตัวผู้จะสั่นอยู่ใต้ท้องของมันดูเหมือนว่ามันกำลังเร่งให้ตัวเมียวางไข่ ไม่ต้องสงสัยว่านี่เป็นพฤติกรรมการวางไข่ตามที่ผู้เชี่ยวชาญนี้ได้กล่าวไว้ ตัวเมียจะวางไข่ราวแสนฟองในช่วงฤดูร้อน อย่างไรก็ตามไม่ค่อยมีใครรู้ว่าหลังจากที่ฟักไข่เป็นตัวปลาไหลมอเร่มีพัฒนาอย่างไร ปลาไหลคิดาโกะมอเร่น้อยมีขนาดเท่ากับนิ้วมือมนุษย์ ทะเลที่เต็มไปด้วยนักล่า เมื่อพวกมันยังเล็กพวกมันใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหลบซ่อนตัว ตัวนี้เจออาหาร ปลาไหลคิดาโกมอเร่มันอยู่อย่างราชาและราชินีใต้ท้องทะเล พวกมันสามารถกินเหยื่อขนาดใหญ่ได้โดยการใช้กรามสองชุด พวกมันได้ปรับตัวให้มีเอกลักษณ์เฉพาะให้เข้ากับห่วงโซ่อาหารของตนและแหวกว่ายผ่านด่านหินของชายฝั่งทาทิยามา